ชาวเน็ตกราบหัวใจนายจ้างคนพม่าเห็นสิ่งที่ทำหลังลูกน้องถูกยิงเสียชีวิต ชาวเน็ตกราบหัวใจนายจ้างคนพม่าเห็นสิ่งที่ทำหลังลูกน้องถูกยิงเสียชีวิต เป็นหนึ่งในเหยื่อเด็ก 14 ยิงในสยามพารากอน เหตุสะเทือนขวัญกลางเมืองกรุง มีคนร้ายเยาวชนอายุเพียง 14 ปี ใช้อาวุธปืนยิงก่อเหตุภายในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน ทำให้ประชาชนที่อยู่ในห้าง ต่างพากันวิ่งหนีแตกตื่นเพื่อเอาชีวิตรอด มีรายงานว่านายจ้างของคนงานชาวพม่าหนึ่งในเหยื่อที่ถูกยิงเสียชีวิต ได้เปิดเผยว่าลูกจ้างของตนนั้น ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร ขณะเกิดเหตุได้ให้ลูกจ้างนำเงินของที่ร้านไปเข้าธนาคาร จนกระทั่งเกิดเหตุสลด ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นเด็ก แต่ก็ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ล่าสุดนั้นในโลกออนไลน์ได้แชร์บทสัมภาษณ์ของนายจ้างที่ลูกน้องชาวพม่าเสียชีวิต โดยกล่าวว่าน้องที่เสียเป็นเด็กดีมาก ขยันทำงาน เป็นเสาหลักของครอบครัว พูดได้ทั้งไทย อังกฤษและจีน ได้รับเงินเดือนสูง น้องจะส่งเงินกลับบ้านให้พ่อแม่ทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาท ต่อไปนี้ตนในฐานะนายจ้างของน้อง จะขอรับอาสาส่งเงินให้ครอบครัวน้องที่พม่า แทนน้องตลอดชีวิต จนกว่าตนเองนั้นจะสิ้นไป หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมยกย่องและนับถือหัวใจนายจ้างคนนี้จำนวนมาก